คลัสเตอร์ยาดองมรณะ เริ่มต้นมาจากการพบผู้ป่วย 19 ราย ดื่มสุราเถื่อน และได้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลตั้งแต่วันที่ 22 ถึง 24 สิงหาคม จากการตรวจสอบผู้ป่วย ซื้อยาดองมาจากซุ้มในพื้นที่ถนนหทัยราษฎร์ ถนนคลองสามวา รวมถึงบริเวณใกล้เคียงรอบจังหวัดมีนบุรี เรื่องกลับบานปลายเมื่อพบผู้ป่วยมากขึ้น โดยมีผู้ป่วยรายแรกเสียชีวิต และมีผู้ป่วยอาการสาหัส 13 ราย จากผู้ป่วยจำนวนทั้งหมด 27 ราย และล่าสุดวันที่ 26 สิงหาคม พบผู้ป่วยเสียชีวิตเพิ่มอีก 1 ราย นายแพทย์ไพโรจน์ รองอธิบดีกรมการแพทย์ ระบุว่าปัจจุบันยังคงมีผู้ป่วยจากพิษในยาดองเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และ 13 รายเป็นผู้ป่วยวิกฤต
ตอนนี้มีคนไข้เพิ่มเข้ามาเรื่อยๆนะครับข้อมูลล่าสุดเช้านี้ณ 8.00 น.นะครับที่มีผู้ป่วยรวมทั้งผู้เสียชีวิตด้วยเนี่ยตอนนี้ 27 รายนะครับทั้ง 27 รายเนี่ยเสียชีวิตไป 2 รายนะครับแล้วก็มีผู้ป่วยอยู่ในโรงพยาบาลในละแวกนี้นะครับทั้งหมดเนี่ยมีที่นพรัตน์ราชธานีอยู่ 16 รายนะครับแล้วก็มีนวมินทร์ 9 อยู่ 7 ราย ที่เหลืออยู่ที่เกษมราษฎร์รามคำแหงเสรีรักษ์2รายเนี่ยที่เสรีรักษ์เนี่ยเสียชีวิตไปแล้วนะครับแล้วก็นวมินทร์นะครับราชวิถีอย่างละ1รายนะครับผู้ป่วยทั้งหมดเนี่ยขณะนี้เนี่ยเป็นสีแดงทั้งหมด 13 รายนะครับแล้วก็เป็นสีเขียว 9 รายแล้วก็สีเหลือง 3 ราย
เจ้าหน้าที่กรมสรรพสามิตบุกตรวจสอบที่มาของยาดองมรณะในบ้านหลังหนึ่ง พบว่าเจ้าของบ้านเป็นพี่น้องกัน ชื่อนายเอสและนายอาร์ตเป็นผู้ผลิตแอลกอฮอล์ส่งขายร้านยาดองและทำการจับกุม ด้านนายเอสยอมรับว่านำเอทิลแอลกอฮอล์มาผสมเจือจางกับน้ำเปล่า ส่งขายให้เจ๊ปูทำยาดองและส่งขายต่อตามซุ้ม
แล้ววิธีผลิตพี่เอสทำไง
ก็เอาน้ำขวดจากตู้น้ำเนี่ยครับ
เออเออ
มาใส่ในถังแล้วก็คนๆเข้ากัน
อืมอืม
แล้วก็เอาใส่ถุงครับส่งน้องเลย
อ๋อส่งมีกี่เจ้าที่ส่ง
เจ้าเดียวครับน้องคนเดียวเนี่ย
ขณะที่นายอาร์ตบอกว่าไม่รู้เอทิลแอลกอฮอล์ที่รับมามีเมทานอลแอลกอฮอล์ปนเปื้อน เพราะว่ารับของต่อมาอีกทีซึ่งก็ไม่มีฉลากและผู้ขายยอมรับว่าขายดีจนผลิตไม่ทัน
ตอนที่มีฉลากไหม
มันไม่มีที่ว่าเขาเอามากรอกขาย
อ๋อ
เขาซื้อถัง200 ลิตรมากรอกขายเราเนี่ยไปซื้อมาจากเขาอีกทีนึง
อ๋อ อ๋อ อืม
ผมเคยถามเขานะถามว่า ผมถามว่า ขายดีไหมเขาบอกว่าผลิตไม่ทันเลย แล้วก็คนที่เขาสั่งเนี่ยเท่าที่เห็นนะฮะเอาไปทำเกี่ยวกับเครื่องสำอาง
คลัสเตอร์ร้านยาดองทั้งหมดมี 18 ร้าน ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้สั่งปิดทันทีหลังเกิดเหตุการณ์ พร้อมเตรียมตรวจสอบเพื่อดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ที่นำสารเมทานอลมาประกอบเหล้าจนส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต
ของร้านยาดองที่ขายนะครับ คือในเบื้องต้นนี้ถือว่าก็มีความผิดนะครับในเรื่องขาย สุราโดยไม่รับอนุญาตนะครับซึ่งมีโทษปรับนะครับปรับไม่เกิน 5,000 บาทนะครับ ในส่วนของตัวถ้ามีสารปนเปื้อน หรืออะไรต่างๆ อาจจะผิดกฎหมายที่เกี่ยวข้องไปได้นะครับตรงนี้นะครับต้องตรวจวิเคราะห์นะครับ ซึ่งทางเราก็ร่วมกับทางกรุงเทพมหานครนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะเราเก็บตัวอย่างทั้ง 18 จุดมาตรวจวิเคราะห์ ซึ่งถ้ามีผลความคืบหน้าก็จะนำเรียนให้ใช้ทราบอีกครั้งหนึ่งครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ